ซ้ายไป6 3 2 1ขยับเดินออกซ้ายมา6ครับ ไม่ต้องขึ้นเสา6นะขึ้นเสา4เสา1เสา5 A 4 B อ่ะ A เสา4 B เสา3 D เสา5เสาไหนเจอคนเสาไหนเจอคนไปตีหรือมีคนไล่ให้มารวมกันที่เสา3อ่ะขึ้นมาตามจุดเลย A 4 B 3 D 5ไป ถ้ารับมือไม่ไหวมารวมที่เสา3ถ้ารับมือไม่ไหวมารวมที่เสา3แต่ถ้าฝั่งไหนได้ไหลขึ้น1กับ2ยืนเอาจุดยืนเอาจุดยืนเอาจุดโอเค A แบ่งคนไป1แล้วก็ D แบ่งคนไป2
D ไปเสาไหนนะขออีกที
D D D ด็อกเสา5ครับ เดี๋ยว B เตรียมนะเดี๋ยว B เตรียมเดินนะ B โหลดให้เสร็จ B โหลดให้เสร็จที่แค่20คนมันน้อยจังวะ
โหลดหน้าแล้วครับขึ้นสองเลยไหม
มาเลยครับซี ขึ้นมา1 2ขึ้นมา1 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 2
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ตีหินไว้หน่อยตีหินไว้หน่อยตีหินไว้หน่อยเหลือเลือดหินไว้10% 5 ถึง 10%เอา1 2ขึ้นมาเอา1 2ขึ้นมา แล้วไหลเข้าหินมาเอา1 2แล้วไหลเข้าหินมา
ไม่ต้องผมใช่ไหมพี่
ตีหินไปแล้วเหลือ5% 10%เคลียร์1 2บ้านนี้เดี๋ยวฝากให้ A นะบ้านนี้ฝากให้ A นะ B B กับ D B กับ D ฟังผม B กับ D ฟังผม
D โนอยู่เสาสองครับ เติมอยู่เติมอยู่เรื่อย
เอาเสาหนึ่งโหลดขึ้นมาเสาหนึ่งโหลดขึ้นมา ไม่มีแรงเลยว่ะเยอะนะเยอะนะไปช่วยเสาสองก่อน
ต้องมาเตะรัวๆต้องมาเตะ
A B D A B D เสาสองหน่อย A B D
เตะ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 
เตะได้ลุงเตะได้ต้องไหนเลยกันนะยึด
A B D A B D
เตะเอาแต้มก่อนเลยเตะเอาแต้มก่อนเลยตอนนี้เตะเอาแต้มก่อนเลย
ไปเคาะหินเพิ่มให้หน่อยไปเคาะหินเพิ่มให้หน่อยเหลือไป5%
ได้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 เอาเหลือไว้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
5% 5%
มันเยอะเลยนะ
ฮาเดสม่วงใหญ่กำลังขึ้นสองครับ
5 2 5 2
ตีหินไปตีหินไปตีหินไปอ่ะพิมพ์ reposition ให้หน่อย ตอนนี้ใครอยู่ไหนบ้าง
เออยู่ไป
พิมพ์ในคิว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 จะได้รู้ว่าไม่ผิดพิมพ์ในคิว
ได้สอง
ม่วงใหญ่ม่วงใหญ่แตกม่วงใหญ่แตก
วงใหญ่แตกมีทุกคนมีทุกคน
เดี๋ยวผมไปเคลียร์คนไหม
ไปเคลียร์คนคอนก็คือ A ไง ทุกคนอยู่ครบนะทุกคนอยู่ครบนะเตรียมตีบอสนะตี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 
บอสเกิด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 
ตีบอสกันตีบอส
เฮ้ย B B มาเขียวใหญ่ถึงยัง B B จ๋า B จ๋า B ไม่มีใครเลย B
บอลผมตีบอสได้บอลผมตีบอสได้
เอาตีไปก่อนตีไปก่อน
เอตีบอสนะฮาเดสมันมีคนมานะ
ไม่ ใช้มือที่ตีได้
โอเค4 5โอเคเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะแลนรับหน่อยแลนรับหน่อยมีคนเข้ามาโดน damage นะแลนรับหน่อยแลนรับหน่อยแลนแลนแลนอ่ะใครแกนเข้ามาแล้วชิดซ้ายแกนเข้ามาแล้วชิดซ้ายล็อกจอนะเล่นล็อกจอนะเข้ามาแล้วชิดซ้ายครับเยอะมากเยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวเราเดินเดี๋ยวพร้อมเดินนะอีก30วิพร้อมเดินครับ rebuff ขึ้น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 ครับฟังแผนการเดินนะ
คุณไปเลยยังไม่ออกไปเลย
ไม่บาบาบาพอเดี๋ยวดูเองเดี๋ยวฟังแผนการเดินนะเราจะไป6 3แล้ววนมา8นะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนอ่ะ rebuff ครับ10วิเดินครับแกนเดินซ้ายนะครับ3 2 1ออก6ครับอ่ะค่อยๆเดินค่อยๆเดินไหลมาก่อนไหลมาก่อนไหลออก6มาก่อนครับ
4 4 5 4 5เขียวใหญ่ครับแนว4 5เขียวใหญ่
บับล่าง
6มีไหม6มีไหม
ตัวเดียวไม่มี
ไม่มีไหลขึ้นมา3ไหลขึ้นมา3ตำรวจไม่ได้ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะไหลขึ้นมา3ไหลขึ้นมา3 สามไม่มีใช่ไหมวนไปดูห้าวนไปดูห้าเดี๋ยวลงแปดเดี๋ยวลงแปดวนไปดูห้าลงแปด
ห้าก็ไม่มีห้าก็ไม่มี
โอเคไปลงมาแปดลงมาแปดกลับไปหน้า safe zone รับคิวโค้ดกัน
มาแปด
แปดแปดมีแปดมี
เยอะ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 
เยอะเยอะ
ตั้งตั้งตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อนจอแลนแล้วแบ็คโฮจอแลนแล้วแบ็คโฮเล่นแบบพี่ซ้อมเล่นแบบ
ตีเยอะตีเยอะตีเยอะ
พาตรงตาพาตรงตาพาตรงตาเคลียร์แลน
จับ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 เข้ามาเข้ามา
อ่ะ
จับอยู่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 
สกายเป็นเตะสกายเป็นเตะสกายเป็นเตะด้วยเพื่อน
เสกเสกตัว damage ด้วยเสกตัว damage ด้วยก่อนคนอ่ะทำให้เป็นธรรมชาติ
มันลงมาเติมมาเติมเสามาเติมเสาเสาแปด
ขึ้นเสามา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 ข้างหลังเดินมาหน่อยข้างหลังเดินมาหน่อยเฮ้ยขึ้นเสาแล้ว
เต้นหลับเต้นหลับเต้นหลับ
ทางแคบอย่าเล่นทางแคบไอ้คนอื่นเงียบก่อนคนอื่นเงียบก่อนอย่าเล่นทางแคบขึ้นมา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 อ่ะกระจายตัวมาเอาแลนเอาแลนบันไดออกเอาแลนบันไดออกเล่นเล่นแลนเล่นแลนเราเล่นแลนเราโอเคเดี๋ยวดันไป safe zone นะอ่ะออกมาลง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 มา F F ไอเต้นหลับเต้นอะไรอ่ะเต้นไปเลยแต่ว่าถ้าเต้นใบอ่ะก็พูดนะ
น่าจะกดน่าจะกด
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายแลนขึ้นแลนขึ้นดิตัว damage ดิตัว damage เซกขยับซ้าย
จับจับจับแล้วพี่
คิวโค้ดคิวโค้ดคิวโค้ดไม่เยอะว่ะบาสต้องบ้านอื่น
พี่เราไม่ไปก่อนเลย
ไปวนวนขึ้นสามวนขึ้นสามวนขึ้นสามเดี๋ยวเดินล่าดูเดินล่าดู
พี่ปอนไปบ้านฟ้าใหญ่พี่ฟ้าใหญ่ไปคิวไปคิวเจ็ด
มีเจนเนาะ
อยู่หกครับอยู่เจ็ด
อ่ะโอเค3 2 1ขยับซ้ายไปหกครับขยับซ้ายไปหกขยับมาขยับมาขยับมาเดิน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 กดยาเดินเร็วกดยาต้านสถานะกดมาเลยครับกดลองมาเลยลด damage กดไว้เลยเดี๋ยวได้คนโแล้วอ่ะคนชนชน regen รับ regen รับ regen
เข้าเข้า
ขึ้นตาขึ้นตาขึ้นตาพลาเข้าพลาเข้าทุล่าจับหน่อยเจเนลบลบพื้นเจเนลบพื้นเจเนลบพื้นเอาแบ็คโฮขึ้นเอาแบ็คโฮขึ้นมาแบ็คโฮขึ้นมาแบ็คโฮขึ้นมา
โดนแบ็คโฮโดนแบ็คโฮ
แรงทับแรงทับแรงทับแบ็คโฮสวย damage ฝั่งขวา damage ฝั่งขวาอยู่ damage ฝั่งขวาหน่อยเตะไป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  regen ลบเลย
ยืนลบแร่อยู่นะยืนลบแร่อยู่ตรงแถวไอ้ดงที่ตีโคลม
ส่วนนะส่วนนะ3 2 1ทับโซนทับขึ้นขึ้นขึ้นทับโซนขึ้นทับโซนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาฝั่งหกไปขึ้นมาฝั่งหกขึ้นมาเสาหกขึ้นมาเสาหกขึ้นมาเสาหกเอามาตั้งก่อนเอามาตั้งก่อนเอามาตั้งก่อนหลังเข้าหลังเข้าเร็วๆใครเดินเดินลอดออกมาแล้วขึ้นหกมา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 เดินขึ้นหกมาขึ้นมาหกมาก่อน
ปีนปีนปีนเอา
ขึ้นหกมาก่อนขึ้นหกมาก่อน
ตายตาย
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมารับบนหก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 พาขึ้นตาพาขึ้นตาพาขึ้นตา
ลงเยอะ
ขึ้นมามาขึ้นมา
มีใครทุบได้ไหมต้นไม้ต้นไม้เลย
หมดวะหมดไหม
หมดหมดหมด
โอเครีบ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 กินกันตายหน่อย
โอเคโอเค
แกนฟังนะแกนฟังนะฝั่งผมเหมือนเดิมนะฝั่งผมเหมือนเดิมนะมีฟีดดันมาด้วยอ่ะ3 2 1ออกซ้ายมาหกครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินบนแลนเดินบนแลนเดินบนแลนอ่ะตั้ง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 รับก่อนรับก่อนทีละคิวรับเอ็กก่อนรับฟีดก่อนจอแลนแล้วแบ็คโคขึ้นไปอ่ะขยับซ้ายต่อขยับซ้ายต่อซ้ายนะซ้าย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 
ซ้ายซ้ายซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่
ค่อยๆไปค่อยๆไปอ่ะเดินเป็นกลุ่มดีครับดีครับส่งแลนขึ้นเรื่อยๆส่งแลนขึ้นเรื่อยๆหลังหกหลังหกอ้อมมาหลังหกอ้อมหลังหกหยุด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 หันหลังกลับมาหยุดแล้วหันหลังกลับมาหยุดแล้วหันหลังกลับมาอยู่ที่หมูอยู่ที่หมูหยุดแล้วหันหลังกลับมาหันหลังกลับมาหันหลังกลับมาเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อน
เอ็กซ์เราไอ้ม่วงอยู่ฝั่งซ้ายพี่ปอน
ปีจอดปีจอด
สามทาง
สามทางไอ้อย่ารีบเลยเดินทางนี้ไม่ดีว่ะไปเดินบนดีกว่าเดินบนดีกว่า
เซฟบนเซฟบน
เดินบนดีกว่า
ไปดีละ
ไม่เดินยังไงให้โดนสามทางเนี่ย
เนี่ยตะโกยยังไม่ตายเลยพี่
ไปเซฟบนดิเดินอีก10 วิเดินหน้ารอหน้ารอหน้ารอ10 วิเดินใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนอ่ะ rebuff ขึ้น rebuff ขึ้นอ่ะ10 วินะ3 2 1เอ็กครับข้างหน้ามีกิวหน้ามีกิว
เอ็กโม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 
ยกแรงขึ้นยกแรงขึ้นแบ็คโฮขึ้นต่อ
จับจับจับหลังจับหลังจับหลัง
ลุกหน่อยลุกหลังหน่อยลุกหลังหน่อย
ลงลงแบ็คลง
เอเอออกไปมาสเตอร์ขึ้นพามาสเตอร์ขึ้น
จับหลังจับหลังพี่จับหลัง
เอเสร็จมาคิวดำฝั่งซ้ายต่อเอเสร็จมาคิวดำฝั่งซ้ายต่อดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยดูหลังหน่อย
จับจับจับ
ขึ้นบัฟแจนมาจอแจนมาจอเดี๋ยวเดินแล้ว ออกซ้ายขึ้นสะพานนะ3 2 1ขยับครับขยับครับขยับครับ ขยับมาขยับมา คนที่ตามเข้ามาตอนนี้แจนอยู่7นะแจนอยู่7หลังสะพานนะ ไหลมาเลยไหลมาเลย ข้างหน้ายังไม่มีอะไรข้างหน้ายังไม่มีอะไร
ไปอยู่ตรงกลาง
ระหว่างทางเคลียร์ไปครับ ไหนเนี่ยสี่เหรอ
สีโหลดเมื่อกี้น่าจะมีคน
สี่มีคนสี่มีคน
หน้ารอหน่อยหน้ารอหน่อยตั้งโซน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  รอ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  ไหนอะคนนะ ขึ้นสี่ขึ้นสี่แจนขึ้นสี่แจนขึ้นสี่แจนขึ้นสี่
หลับหลับหลับ
ไม่มีคนเลย
มีแอดสเกลได้ไหมมีแอดสเกล
ขอแอสเกลหน่อยป่ะใครเล่นแอดที่มันมุดได้ป่ะโลหรืออะไรก็สเกลได้ป่ะ
แบบเปิดไม้ได้อะ
ยิงก่อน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 เดี๋ยวเพิ่งไปตายตายไปคนอื่น
แจนแจนรวมสี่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  จากสี่ลงมาสามคนครับจากสี่ลงมาสามคน
สามคนสามคนมีคิว
รับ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 แลนขึ้นแลนขึ้นเอารับ ยกแลนยกแลนขึ้น
จับบันไดจับบันไดจับบันได
พาขึ้นป่าพาขึ้นป่าพาขึ้นป่า
สี่สี่
ไปลงหน่อยสี่เยอะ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 
จับบันไดครับจับบันได
หลังเข้านะอ่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไปเตะหน่อยช่วยเตะหน่อยเขาลงเสาไล่ช่วยเตะหน่อยช่วยเตะหน่อย ขึ้นเตะหน่อยขึ้นเตะหน่อย
เราอยู่ไหนกันเนี่ยเลขสี่
สี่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 
เฮ้ยเรากลับเข้ามาโซนสองสี่เพื่อนไปโรงพยาบาลเลยเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเสาสี่เพื่อนตายชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อน อ่ะดันดันดันออกดันออกไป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 3 2 1แจนขยับครับแจนขยับครับขยับออกมาขยับออกมา
น่าจะเจอตรงประตูนะพี่
ข้ามสะพานมาก่อนข้ามสะพานแล้วขึ้นโซนข้ามสะพานแล้วขึ้นโซนข้ามสะพานแล้วขึ้นโซน
บินเขาอยู่สามบ้าน
อ่ะเบรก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 ข้างหน้าเบรกข้างหน้าเบรกขึ้นโซนครับข้างหน้าเบรกขึ้นโซนครับ
กลับมาโซนก่อนกลับมาโซนก่อนกลับมาโซนก่อน
มันอยู่ตรงไหน
ที่ไหนที่บอลสามล่างเหรอ
ไปดูให้
สามล่างอ่ะจะขยับมาขยับมาขยับมาสามขยับมาสามขยับมาสาม
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
รับรับรับบินก๊อต3 2 1อ่ะตั้งโซนขึ้นมารับบินก๊อต
กดย้ายให้สุดนะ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 
โดนจอดแล้วหลังอยู่ไหนแล้วหลังอยู่ไหนพลาเข้าหลังหน่อยแทงหลังหน่อยแทงหลังหน่อย3 2 1ครับโซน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 
ไม่มีอะไรเอามันเอามันเอามันเข้าผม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  อย่าลืมแรงด้วยอย่าลืมแรงอย่าลืมแรง
แบ็คโฮขึ้นยัด
หายแล้วหายแล้วหายแล้วหาย
บินก๊อตยัดบินก๊อตเออชุบขึ้นมาพาส่งตาพาส่งตาชุบหลังพาส่งตาชุบหลัง ชุบขึ้นมาเรื่อยๆชุบขึ้นมาเรื่อยๆส่งตาชุบหลังเล่น
พี่ปอนต้องถอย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 กับเจ็ดที่หมูมาเราถอยกับเจ็ดก่อนโซนเสียเราต้องถอยกับเจ็ดก่อน
ถอยมาถอยมาถอยมาใครถึงเจ็ดแล้วกดเรียกใครถึงเจ็ดแล้วกดเรียก
ถอยมาต่อเจ็ดถอยถอยมาต่อมาถอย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 มาถอยถอยมาหลังสะพานเมื่อกี้โซนถอยมาดิ
หลังสะพาน
มันลงมาลงเอา
เดี๋ยวเราเดินทางไปหกก็ได้ทุกคนมาตีมัน ใครไปเรื่อยอยู่
ใครเดินไปตายผมนั่นแหละเพื่อนยังไม่สั่งเดินออกเลยเดินไปไหนกันนั่นน่ะ
นะครับเพื่อน
กลับมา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 เฮ้ยไอคนที่ออกไปเมื่อกี้กลับมาเขาหรืออะไร บินก็ออกซ้ายนะบินก็ออกซ้ายนะ
ตอนนี้เดิน
คนโกเด้นไปลบ45ครับ เราน้อยยังไง
รอก็เดินที่เขาขอรอด้วยเดี๋ยวรอแป๊บนึง
30 วินะอีก30 วิเดินนะรอหน่อยรอหน่อย เนี่ยรถ45ครับทุกคน เก็บตัวล่างพร้อมเดิน3 2 1ออกซ้ายมา6ครับออกซ้ายมา6ครับเดินออกมาเดินออกมาเดินมา
ช้าเลยนะขอช้าๆนะขอช้าๆเลยนะเพื่อนง่ายใจเย็นนะ
เล่นเต็มคิวนะเล่นเต็มคิวนะรอบนี้เล่นเต็มคิวนะขึ้นมาขึ้นมา หันขวาหันขวาหันขวาหน่อยหันขวาหน่อยสามแยกส่งหันขวาหน่อย
เฮ้ยมีก๊อกข้างหน้ามีก๊อก
มีก๊อก
3 2 1ทับไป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 
เข้าหมดไปหมดไปหมด
หมดหมดหลังโซนหลังโซน
เอาแม่งของคิวเลยเฮีย ไป
เตะด้วยเตะด้วยเตะด้วย
หน่อยเตะหน่อยหน่อยพาขึ้นตาพาขึ้นตาแบ็คโคหน่อยแบ็คโคหน่อยเออสวยสวยสวยไหลต่อไหลต่อไหลต่อเคลียร์ให้หมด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 
เอาที่หมูต่อ
ที่หมู
ต่อ
เออ
ข้างบนก็มีไอ้มึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนกลับมาโซนก่อนกลับมาโซนก่อนกลับมาโซนก่อน
เอากลาง
เดี๋ยวขึ้นแปดดัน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 ขึ้นแปด อีกที่หมูอยู่แปดโยน damage ไปแปดครับ เสกเสกเสกรับหน่อยรับหน่อยดิดตัว damage ดิดตัว damage ขึ้น8 3 2 1ขยับสองช่องขยับสองช่องมาเอาอีซี่หมูข้างหน้า
ไอ้การเล่นไม่ต้องกลัวการเล่นไปมันล้มมันล้มมันล้ม
ขึ้นมาหน่อย
การเล่นการเล่นไป
เตะด้วยเตะด้วย
การเล่น
เดินติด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 
ไม่ต้องกลัวการเล่นมา
ออกประตูไปดันออกประตูไปดันออกประตูไปเดี๋ยวขึ้นห้าต่อ
เดินไว้เดินไว้เดินไว้ข้างข้างเดินไว้ข้างหลังมา
หลังพาราเข้าลึกนะพาราเข้าลึกนะ
ล่ามป่าล่ามป่า
เออการเล่นหน่อยการเล่นสวยสวยสวย
เหลือโซนไหนบ้างเหลือโซนไหนบ้าง
พี่ปอนพี่ปอนต้องเราต้องกลับไปทางเล็กๆแปดพี่ปอนต้องเดินย้อนกลับมาพี่ปอน
กลับมาไปทาง safe zone กลับมาทาง safe zone ล่างแจนรวมรวมแจนรวมเร็วเร็วเร็วเวลาจะหมดแล้ว
รวมก่อนรวมก่อนรวมก่อนรวมประตูก่อนใจเย็นมีเวลา18
เดิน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 ไม่เหลือ10วิเหลือ10วิเดินมาเดินมาเดินมา safe zone ล่าง ชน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 
มีโกมีโกเอาสิเอาสิเอาสิ
สวยครับสวยครับสวยครับ
วิ่งก่อนวิ่งก่อนแคบลบแรงหมดแล้วนะ
เอามีก็ต่อมีก็ต่อ damage เขามีก็แบงค์เลยถมเลยถมเลย damage เขามีก็เลยถมเลยถมเลยถมเลย